สวัสดีครับผมก็นั่นแหละเอ่อรถแรกคันหนึ่งที่ไปได้มานะฮะ ได้มา อ่า Blitzer Sonic Black Special นะ ปัจจุบันหายากมากนะครับ พอดีไปได้มาแต่เป็นมือสองนะ ก็เลยเอามารีวิวให้ดูนะฮะ กล่องอาจจะเยอะนิดนึงนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะไปดูกล่องแบบสวยๆนะฮะ รหัสจะเป็น หนึ่งเก้าหกหนึ่งห้า นะครับ ไป search เอาใน Google นะฮะ เยอะแยะเลย อันนี้มันจะโทรมนิดนึงนะ อันนี้เป็นงานของ Make in ฟิลิปปินส์นะฮะ งานปรินฉะนั้นจะไม่มีสติ๊กฝาการ์ตูนนะ อันนี้เป็นงานที่ประกอบมาแล้วนะฮะ ได้มาแบบประกอบแล้วนี่ ก็ body จะเป็นสีดำ smoke เฟืองที่ให้มาจะเป็น สามจุดเจ็ด และแน่นอนพวกนี้ไม่มีมอเตอร์นะฮะ อ่า ก็จะเป็นดำใสประมาณนี้ ล้อที่ให้มาเป็นล้อเล็กนะฮะ ตัว part part ใสแต่ไม่ใสมากเป็นใส smoke นะ นี่คือไปได้ตัวแบบสมบูรณ์ไม่แตกไม่หักเลยนะเนี่ย แถม body ไม่ติดสติกเกอร์ด้วยคือดีงามมากนะครับ Blitzer Sonic เป็นรถที่ออกในภาคแม็กนะครับ เป็นรถของเรสึแต่ว่าตัวนี้ทำเป็นตัวพิเศษสี Black Special และแน่นอนคันนี้เป็นคันที่ทำสีโคตรยาก นี่คือจุดทำสีเพราะว่าตรงเนี้ยคล้ายๆว่าเหมือนเป็นพวกเหล็กเทคโนโลยีอะไรพวกนี้ ฉะนั้น detail ตรงนี้สีจะเยอะ ใช่ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสหาตัวหลักมาสีแดง ถ้าหามาได้ก็จะหามาให้นะฮะ จะพยายามเท่าที่ทำได้ ผมก็ตั้งใจว่าจะรีวิวรถทุกคันให้จบนะฮะ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ สติกเกอร์ออกจะสีเก่านิดนึงเนาะ เพราะว่ามันเก็บมานานแล้ว สติกเกอร์ถือว่าสมบูรณ์นะฮะ ซึ่งแน่นอนแปะไหม ไม่แปะ เพราะว่าขอเอาไป die-cut ก่อน die-cut ก็ die-cut ของผมคือการเอาไปที่โรงพิมพ์ แล้วก็ print screen พร้อม พร้อมแปะ สามารถดึงมาแปะได้นะฮะ เสียดาย เพราะว่าสติกเกอร์รุ่นเก่าต้องบอกก่อนเลยว่ามันไม่หนึบนะ มันไม่เหมือนพวกรุ่นปัจจุบันที่เป็นไอ้พวกตระกูลพรีเมียมหรือไม่ก็ เอ อาร์ พวกนี้ไอ้พวกนี้มันจะถึก ดึงลอกแปะลอกแปะกี่รอบไปแล้ว อันเนี้ยแปะครั้งเดียวถ้ามือเรามันนะ แล้วไปจับ body หรือ body ยังไม่สะอาดมีฝุ่นนะ แป๊บเดียวหลุด จริงๆพ่นเคลือบแม่งก็หลุด หรือถ้ายังไงถ้าอยากให้แบบเออฉันขี้เกียจอะไรคะแต่ฉันอยากติดให้อยู่ก็มีสติ๊ก กาวสเปรย์ สาม เอ็ม นะฮะ เดี๋ยวแปะไว้ที่ท้ายคลิปละกันอันนี้จะพิเศษหน่อยนะฮะหรือถ้าผมลืมแปะท้ายคลิป search คำว่ากาวสเปรย์เดี๋ยวก็ขึ้น นะครับ เนื้อหาภายในเนื้ออ่าต้องเรียกว่าทุกอย่างภายในกล่องก็จะมีประมาณนี้แหละไม่ได้มีเยอะกว่านี้นะฮะ เนื่องจากว่ามันประกอบให้เรียบร้อยแล้วก็เลยไม่ต้องประกอบให้ดูนะฮะ คันรูปทรงจะเป็นประมาณนี้นะ ความเท่ก็อยู่ที่ประมาณนี้ นะฮะ แต่แปลกที่เลสสึมันไม่นับเป็นรถตัวเองนะ ตอนที่ อ่าตอนที่รู้สึกว่าจะทำ Radio Sonic เอ็ม เอส โครง เอ็ม เอส น่ะ พอดีแกเอ่ยชื่อรถแต่แกไม่ได้เอ่ยถึงคันนี้ นะฮะ สงสัยไม่โดนใจ โอเค คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ ชอบถูกใจกดติดตามกันและขอบคุณสปอนเซอร์อย่างไวรัส mini โฟร์ wheel ที่จำหน่ายอะไหล่และอุปกรณ์ทามิย่าเข้าไปเลือกชมเลือกดูได้ ทักไปทางเพจเขาบอกว่ามาจากช่อง White Cat ได้ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใครมี coin ก็ไปแลกใน Shopee ได้นะฮะ สนับสนุนช่องด้วยการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือว่าสมัคร member จ่ายเป็นรายเดือนถ้าจ่ายเป็นรายเดือนก็จะมีคลิปพิเศษสอนทำรถแบบละเอียดเป็น playlist พิเศษที่ไม่สามารถดูได้หาไม่เจอเพราะต้องสมัครสมาชิกเท่านั้นถึงจะเจอนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ